สวัสดีจ้า ฉันได้บ้านใหม่แล้วนะจ้า สวยไหมจ้า <laughs> สวยแบบนินิโมนินิโมจ้า เขาบอกมาแบบนี้จ้า เมื่อก่อนนี้เป็นบ้านไม้นะ แล้วมันก็ผุมอดมันกินปวกมันกินหมด เรานอนแล้วมันจะทับเราเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ กลัวมาก
คำว่าบ้านในฐานะที่เป็นสถานที่เนี่ยมันตามมาด้วยความรู้สึกที่ว่าเรารู้สึกอบอุ่นใจปลอดภัยเริ่มต้นวันมาเนี่ยก็เริ่มต้นที่บ้านแล้วก็มาสิ้นสุดลงที่บ้านทีนี้ในพื้นที่อำเภอศรีประจันต์ของเราเนี่ยก็ยังมีพี่น้องประชาชนหลายครอบครัวที่ยังประสบปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยทางอำเภอเนี่ยก็ได้ปรึกษาหารือนะครับกับทางส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ทางผู้นำท้องที่มีความเห็นชอบร่วมกันนะครับที่จะดำเนินโครงการซ่อมสร้างบ้านในเรื่องของกระบวนการทำงานเนี่ยนะครับทางอำเภอเนี่ยก็ต้องดูก่อนนะครับว่าบ้านเป้าหมายที่เราลงมาชี้เป้าร่วมกันเนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่สมควรได้รับความช่วยเหลือจริงๆ
ผมเป็นคนในพื้นที่นี้ครับก็มาสำรวจพื้นที่เนี่ยมันชำรุดผุพังก็เลยไปติดต่อทางนายอำเภอประสานงานกันแล้วก็มาดูแลกัน
ก็ดีใจนะที่ได้ดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลได้เห็นถึงความร่วมมือร่วมใจของกลุ่มพลังมวลชนทุกคนก็ต่างมีความสุขนะครับที่ได้ช่วยเหลือคน
ครับ
ในชีวิตนี่นะ ไม่เคยดีใจขนาดนี้ดีใจ ไม่เคยไม่นึกไม่ฝัน ว่าจะมีบ้านหลังนี้อยู่นะไม่นึกไม่ฝัน
แค่เห็นลูกบ้านของเรามีความสุขแค่นี้มันก็เป็นเป้าหมายสำคัญที่นักปกครองเนี่ยจำเป็นที่จะต้องบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนครับ